เรียกได้ว่า FC แฟนคลับเตรียมน้ำตาท่วมจอกันได้เลยนะครับ ล่าสุดทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับ ผู้บริหารองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์หอบฝัน หนังชีวิตของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับ หลังจากที่บอสโจยมินครับทุกคนได้โพสต์ข้อความดังกล่าวลงบนโซเชียล FC แฟนคลับเนี่ยก็ต่างเฝ้ารอนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆบอสโจครับทุกคนได้เผยว่าภาพยนตร์หอบฝัน หนังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับฤกษ์งามยามดี เตรียมเปิดกล้องแล้วในเดือนนี้นะครับอำนวยการสร้างโดยพ่อโจยมนินทร์นั่นเอง โอ้โห น่าติดตามมากๆครับทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านบอสโจได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับหนังเรื่องของอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าภายในปีนี้นะครับ เราจะได้เห็นการถ่ายทำแล้วครับ โอ้โห สุดยอดมากๆครับทุกคนเนาะ ก็ถือว่าเป็นหนังที่ FC แฟนคลับหลายคนเฝ้ารอจริงๆครับทุกคน เรียกได้ว่าถ้าติดตามเรื่องราว story ของอิงเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่แรกเนี่ย จะรู้เลยว่าชีวิตของอิงเพชรบ้านแพงสู้ชีวิตมากๆครับทุกคนกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาหลายอย่างมากๆ และยิ่งมาเจอบอสโจยมินครับทุกคนผู้ที่ให้โอกาสน้อง ก็เลยทำให้ชีวิตของอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วมากๆ ที่มาของคำว่าพ่อลูกคู่บุญนั่นเองครับ และทุกคนทราบไหมครับว่าตอนนี้คลิปที่อิงเพชรบ้านแพงมาสมัครหลังฮ้านกับคุณแม่หน่อยนะครับทะลุ 5 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเป็นคลิปแจ้งเกิดเนาะที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยได้รู้จักเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับใส่เสื้อสีขาวตัวเล็กๆครับทุกคนมาสมัครหลังฮ้านกับพ่อโจ จนได้รับโอกาสจากหัวหน้าวงอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โหก็ถือได้ว่าน้องก็งัดไม้เด็ดแหละครับใช้เพลงที่ตัวเองถนัดอย่างฮักลาที่ผาแต้มใช่ไหมครับโอ้โหเปล่งพลังเสียงออกมาเต็มที่เลยสำหรับวันนั้นนะครับเราได้เห็นความตั้งใจของน้องจริงๆในวันนั้น จนทำให้พ่อโจเนี่ยได้ชมว่าตัวเท่าแมงวี แต่เสียงเนี่ยเท่าช้างคือพลังเสียงจัดเต็มมากๆนะครับเหล่าบรรดาพี่ๆแดนเซอร์นะครับตลกที่กำลังเขียนคิ้วแต่งหน้าอยู่ครับพอได้ฟังเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วครับทุกคนต่างสะกดนะจนได้วางดินสอได้วางลิปสติก แล้วก็ฟังว่าเอ๊ะเสียงนี้เป็นเสียงใครครับซึ่งเสียงน้องเนี่ยดังกังวานมากๆสำหรับวันนั้น ก็ถือว่าเป็นคลิปแจ้งเกิดนะครับของเด็กตาดำๆครับทุกคนจนวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับคนรู้จักกันไปทั่วโลก แล้วก็ได้รับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับทุกคนของสาหร่ายแบรนด์ดังอย่างสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเพียงอายุไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับในตอนนั้นก็ถือว่าโอ้โหเก่งมากๆ และเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ที่ศิลปินเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการแต่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับให้แบรนด์ดังเนี่ย ได้มาว่าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้มีชื่อเสียงแล้วครับทุกคนเนาะได้แสดงทั้งหนังได้แสดงทั้งละครต่างๆก็ถือว่าตอนนี้สะสมประสบการณ์นะครับทุกคนและพ่อโจเองก็กำลังจะทำโปรเจกต์ใหญ่การแสดงเนี่ยอุ้มเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสบายๆอยู่แล้วเพราะว่าน้องเนี่ยผ่านละครนะครับหนังหรือว่าการถ่ายทำ MV ต่างๆมาแล้วนะครับคาดว่าการแสดงหนังเรื่องหอบฝันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่น่าจะเกินความสามารถของน้องนั่นเองครับก็ต้องมารอติดตามกันครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการนะครับด้วยความที่ไม่เป็นคนอวดอ้างตัวเองเนาะจน FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยได้ไปสืบเสาะหาข้อมูลว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นใครอะไรยังไงมานะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็ไปสืบว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยร้องเพลงเปิดหมวกตามตลาดนัดมาแล้วก็ประกวดนะครับชนะเลิศมาระดับจังหวัดซึ่งน้องไม่เคยออกมาอวดอ้างสรรพคุณของตัวเองเลยครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะครับแล้วก็เป็นศิลปินที่โอ้เขาเรียกว่าคือมาสู้เพื่อครอบครัวจริงๆโดยที่น้องเนี่ยหวังแค่เงินหลักร้อยก็ไม่คาดว่าตัวเองเนี่ยจะโด่งดังขนาดนี้ใช่ไหมครับทุกคนน่าติดตามมากๆครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับที่จะทำออกมาน่าจะเป็นการไลฟ์สดสตรีมมิ่งกลุ่มปิดนั่นเองครับทุกคนให้แฟนๆเนี่ยได้เข้าไปชมกันนะครับทุกคนล่าสุดบอสโจได้ออกมาพูดนะครับผ่านคลิปวิดีโอแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับสำหรับหนังเรื่องหอบฝันเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับที่บอสโจได้พูดเอาไว้นะครับ
ฮอดมือแล้วนะครับฮอดมือแล้วหลังจากที่เตรียมงานกันมาเป็นเวลานานครับ
นี่
แม้กระทั่งเขียนบทอะไรต่างๆครับ หนังหอบฝันครับ ภาพยนตร์เรื่องหอบฝัน หนังของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งพ่อโจครับได้คิดโปรเจกต์ไว้ แล้วก็ห้องพูดคุยกันไว้ แล้วก็ถึงวันเวลารอคอยแล้วครับ เปิดกล้องเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะครับ
นี
นี่ อีกบ่กี่มือครับ
่
เดี๋ยวมือไหนพี่น้อง รอโปรดติดตาม การถ่ายทำสิเป็นแบบไหนอะไรยังไงน่าลุ้นน่าตื่นเต้น มีโศกเศร้าเคล้าน้ำตา โอ้โห เตรียมเข้ากลุ่มปิดได้เลยครับ ภาพยนตร์เรื่องหอบฝันครับอำนวยการสร้างโดยพ่อโจยมนินทร์ครับ หนังอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดยตรงเลยครับ
โอ้โหทุกคนแค่บอสโจพูดแค่นี้ก็ขนลุกแล้วเนาะคือเราอ่ะหนึ่งเลยเป็นคนที่ติดตามเรื่องราวของน้องมาตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเราเห็นทั้งความโศกเศร้านะครับเราเห็นทั้งความสำเร็จนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันรวมตัวอยู่ในตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่แล้วนะครับและยิ่งถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์เนี่ยคาดว่ามีอะไรให้น่าติดตามอย่างแน่นอนครับทุกคนน่าจะมีฉากที่น้องเนี่ยไปร้องเพลงที่ตลาดนัดแล้วก็นอนข้างคอกวัวแน่นอนคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าหลายคนที่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยก็ยังมีน้ำตาอยู่และทุกวันนี้บางคนเนี่ยก็ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกครับทุกคนสำหรับ คลิปที่น้องมาสมัครหลังฮ้านนะครับรวมถึงคลิปที่บอสโจเนี่ยพาน้องย้อนรอยกลับไปที่ตลาดนัดใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับทุกคนที่เราจะได้ชมในกลุ่มปิดนะครับน่าติดตามแล้วก็น่าดูมากๆซึ่งอิมข่าวกระแสเองเนี่ยคือชอบนะครับตั้งแต่สาวน้อยเดอะซีรีส์แล้วที่บอสโจเนี่ยทำออกมาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ทุกคนไปดูนะยอดวิวเนี่ยเฉียดล้านทุกคลิปเลยที่บอสโจได้มีการทำออกมาผ่านช่อง YouTube นะครับรู้สึกว่าจะทำออกมาแบบเป็นเปิดให้ทุกคนได้ชมกันแบบฟรีๆแต่รอบนี้นะครับทุกคนน่าจะเป็นการไลฟ์กลุ่มปิดให้กับแฟนๆเนี่ยได้ชมกันอุ้มเชื่อว่ากลุ่มปิดเนี่ยแตกแน่นอนเพราะว่า FC แฟนคลับเนาะก็อยากจะชมแหละในเรื่องของชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะว่าเป็นไปเป็นมายังไงคือมีฉากไหนที่แบบว่าคือ FC แฟนคลับเนี่ยจะได้อินไปด้วยหรือเปล่านี่ก็ต้องมารอติดตามกันแต่ที่สำคัญเลยคือเชื่อฝีมือทีมงานของบอสโจยมนินทร์อยู่แล้วนะครับทุกคนว่าจะต้องทำออกมาได้ดีอย่างแน่นอนสำหรับภาพยนตร์หอบฝันนะครับเป็นหนังเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็รอติดตามมากๆและ FC แฟนคลับหลายคนบอกว่าโอ้โหนะครับตื่นเต้นมากๆเลยเพราะโจก็คือทุ่มทุนสร้างเพื่อลูกสาวสุดๆครับทุกคนสำหรับการทำหนังชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับทุกคนเป็นอะไรที่แบบมันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะทุกคนคือชีวิตอุ๋งอิ๋งเป็น story เรื่องราวได้เลยเนาะทำหนังก็คือทำออกมาได้เรื่องหนึ่งจริงๆนี่แหละสำหรับชีวิตของน้องนะครับทุกคนผ่านเรื่องราวมาต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารอติดตามความเคลื่อนไหวกันครับว่าบอสโจยูมินเนี่ยจะทำออกมาในรูปแบบไหนจะบวงสรวงวันไหนจะเปิดกล้องวันไหนโหน่าติดตามมากๆครับและนักแสดงเนี่ยจะเป็นใครบ้างแต่ก็น่าจะใช้เป็นชีวิตจริงเนาะอย่างแม่หน่อยพ่อเอกแบบนี้แล้วก็คนที่อยู่ในชีวิตเรื่องราวน้องก็น่าจะได้มีการแสดงจริงๆเลยอย่างพ่อไก่แบบนี้ทุกคนถ้าพ่อไก่ได้มาเข้าฉากกับอุ๋งอิ๋งอ่ะแล้วคือมีฉากตลาดนัดอันนี้คิดเอาไว้เนาะถ้ามีนะวิมคิดว่าน่าจะกระชากน้ำตา FC แฟนคลับได้อย่างแน่นอนจริงๆครับทุกคนสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนแต่ละโปรเจกต์บอสโจเขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วก็ต้องมารอติดตามกันก็แล้วกันนะครับ